ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับ gamerkaon ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำวงจรกระพริบที่ผมเคยสอนไว้นะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรกระพริบอันแรกที่ผมจะสอนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ lever ที่เป็นตัวจ่ายไฟเนาะแล้วก็ comparator repeater แล้วก็ redstone ครับ ขั้นตอนแรกก็วาง lever แบบนี้ครับเป็นตัวจ่ายไฟนะแล้วก็ comparator repeater ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ พอใส่มันก็จะร่นเวลาในการกระพริบแบบให้มันช้าลงนิดนึงครับ ประมาณนี้ ก็กระพริบตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญเลย มันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ repeater มันก็จะกระพริบไว เท่ากับ1 tick ครับประมาณนั้น แต่ถ้าใช้ในกรณีที่ตรวจจับ item ในกล่องอะครับ ผม แนะนำว่า ให้แบบ ให้ต่อ repeater ตรงท้ายนี้ครับ ท้ายนี้ ตรงนี้นะครับ มันก็จะติดเนาะ แล้วก็ ต้องเพิ่ม repeater ตัวนี้ตัวนึงด้วยครับ เพื่อให้มันกระพริบครับ อย่างนั้นมันไม่กระพริบครับ ก็ใช้งานก็ประมาณนี้ครับ ผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรูปแบบที่หนึ่งครับ ที่เป็นวงจรกระพริบ ส่วนวงจรกระพริบอันที่สองนะครับ ก็ใช้ ของแค่สองอย่างนะครับ ก็คือ piston แบบ slime แล้วก็ observer ครับ และตัวจ่ายไฟอย่าง lever ก็อันนี้ไว้เป็นตัวแทนของการจ่ายไฟแล้วกันเนาะขั้นตอนแรกนะครับ ให้วาง piston อย่างนี้นะครับ แล้วก็หันหน้า observer เป็นนี้ครับ ให้หน้าบูดของมันหันมาทางนี้นะครับ แล้วก็เราก็วางเป็นนี้ฮะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราต้องเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำวงจร redstone นะ อันนี้จะมีความเร็วประมาณ1 tick ครับ การันตีได้เลย ว่ามันมีความเร็วประมาณ1 tick เลยฮะอันนี้ มันก็จะกระพริบไวมากครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับวงจรนี้ ถ้าเอาไปตรวจจับ item ในกล่องก็สามารถ ทำตรงนี้ให้เป็น comparator ต่อคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็ไปต่อไปกันเลยนะครับ ก็มาวงจรอันนี้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ repeater กับ redstone นะครับ แล้วก็ lever นะครับ อันนี้ก็จะทำยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันต้องกะเป๊ะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ทำ repeater หันหน้าสลับกันอย่างนี้ครับ แล้วก็ redstone อย่างนี้ฮะ แล้วก็ วาง lever ครับ ต้องเป็น lever หรือ lever อย่างเดียวน่าจะดีกว่าที่จริงนะ เพราะว่ามันต้องการให้มันกระพริบไวเนาะ กระพริบแบบเปิดปิดปุ๊บปุ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ วิธีทำก็ประมาณนี้ฮะเปิดปิด lever แบบรวดเร็วเลยฮะ ถ้าเปิดค้างนะครับ ข้อเสียของวงจรนี้คือถ้าเปิดค้างปุ๊บมันค้างเลยฮะ ไฟค้างเลย วิธีแก้คือต้องทุบครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับวงจรนี้ครับ ก็ไปอันต่อไปกันได้เลยนะครับ ก็มาวงจรอันต่อไปครับ ก็คืออันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมคือ lever ครับ แล้วก็บล็อกที่นำ redstone ได้ครับ สัญญาณ redstone ได้ครับ แล้วก็ redstone torch แล้วก็ redstone นะครับ ขั้นตอนแรกให้วางบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ redstone torch อย่างนี้นะครับ วางแบบมุมแบบนี้นะเท่านั้นนะ แล้วก็วางแบบนี้ครับ แล้วก็ วาง redstone อย่างนี้ครับแล้วมันก็จะกระพริบครับ วงจรนี้มันจะมีข้อเสียคือมันกระพริบไปสักพักนึงมันก็จะดับ วิธีทำให้มันติดเหมือนเดิมคือเราวาง ริเวอร์หรืออะไรก็ได้ครับ ที่มันสามารถ ส่งสัญญาณไปที่บล็อกอันนี้ได้ครับ สัญญาณ redstone เนาะ ก็เปิดปิดครับ มันก็จะกระพริบเหมือนเดิมครับ วงจรนี้ข้อเสียคือมันใช้ได้บางกรณีเท่านั้นฮะมันกระพริบแป๊บเดียวมันก็ดับแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นวงจรแบบง่ายๆครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไปวงจรอันต่อไปกันได้เลยครับ อ่ะก็มา วงจรอันนี้ครับ ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือก็ มีบล็อกที่ บล็อกอะไรก็ได้ครับที่จริงบล็อกอะไรก็ได้ครับ แล้วก็รถรางครับ แล้วก็ observer ครับ ขั้นตอนแรกก็วางบล็อกเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกนะ แล้วก็วางยาวหน่อยฮะ แล้วก็วางรางรถไฟได้เลยฮะ ตรงนี้ แล้วส่วนตรงนี้ ให้เราหันหน้า observer ลงไปนี้ฮะ ให้หน้าบูดมันขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ หัน แล้วก็เรียงตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อบล็อกอย่างนี้ครับ แล้วก็วางแล้วรางรถไฟอย่างนี้ครับ มันก็จะกระพริบอย่างนี้ครับ ข้อดีคืออันวงจรนี้ครับ ก็ มันจะไม่มีสัญญาณไอ้ สายไฟ redstone อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้อดีของมัน วิธีใช้งานก็ ต่อ observer อย่างนี้ครับ แล้วก็ไปใช้ได้เลยครับ มันก็จะกระพริบเป็นนี้ วิธีนี้ผมเจอโดยบังเอิญเนาะที่จริงนะผมเจอโดยบังเอิญจริงๆอันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปสอนแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับ วงจรต่อไปที่ผมมาสอนนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยฮะเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าจะเอาวงจรไหน ถ้าแล้ววันนี้ก็บายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ